พูดให้น้อยลง วางแผนลงมือทำให้มากขึ้น สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันในหัวข้อที่ หลายๆคนเนี่ยอาจจะ เคยสงสัยว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้เราประสบความสำเร็จสักครั้งหนึ่งฉันก็ปรารถนาที่อยากจะประสบความสำเร็จนะฉันก็มุ่งมั่นนะฉันก็ลงมืออย่างเต็มที่นะเชื่อหรือไม่ครับ บางครั้งการลงมือทำอย่างหนัก ก็ไม่ได้บอกว่าคุณจะประสบความสำเร็จเสมอไป ความหมายวันนี้นะครับ ผู้คนเนี่ยเขาไม่ได้จดจำในส่วนที่ คุณได้เป่าประกาศหรือพูดหรือโฆษณาหรือ motivate ไว้ ผู้คนจะจดจำจากเหตุการณ์หรือปรากฏการณ์ที่คุณสร้างปาฏิหาริย์เกิดขึ้น ถ้าเปรียบเทียบคลื่นน้ำทะเลทุกวันนี้รู้สึกธรรมดาก็คลื่นน้ำทะเล แต่ถ้าเป็นคลื่นสึนามิ คลื่นใต้น้ำคลื่นสึนามิ มันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อย ทุกคนจะจำได้ว่ามันเกิดขึ้นเดือนไหนปีไหนพศไหน ความหมายเช่นเดียวกันครับ ความสำเร็จในตัวเรา หากเราสำเร็จแบบธรรมดาผู้คนก็ไม่ได้พูดถึง แต่ถ้าวันนี้เราสำเร็จอย่างรวดเร็วและสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ มันจะทำให้ผู้คนจดจำได้ เพราะฉะนั้นคือวันนี้พูดให้น้อยลงนะครับ วางแผนลงมือทำให้มากขึ้น จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ และเติบโตอย่างยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนครับ วันนี้ถ้าเกิดว่า ชอบข้อมูลแนวคิดดีๆนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามไว้นะครับ ในเพจช่องทางของ CEO Kitchirat แนวคิดดีๆรอคุณอยู่พร้อมที่จะพัฒนาทุกๆคนไปพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับ